คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้เป็นแค่การนำเสนอ วิธีการซ่อมสร้าง ไม่มีเจตนาประชดประชัน ถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วยละกัน รู้เรื่องจบ สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้อยู่ในช่อง Jeed DIY วันนี้เราจะทำการทดลองกันนะครับ <coughs> โดยการใช้ไฟหลอดไฟ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ หลอดนี้นะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ แทนคาปาตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ แทนคาปา ทำให้มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ทำงาน คิดว่าจะทำงานได้ไหมครับ ทำได้ทำ ทำไม่ได้จ้าง รู้เรื่อง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาดูก่อนว่ามอเตอร์เขาทำงานได้ไหม ก็โดยการใช้คาปานะครับ ของเขาเองนะฮะ ก็ขนาดนี้นะครับ น้ำตาลพันเข้าน้ำตาลครับ ขาวพันเข้าขาวครับ ส่วนดำนี่ต่อนิวตันครับ เทปพันสายไฟครับ ของผมอาจจะดูแล้วมัน เทปพันสายไฟ <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้ คือเวลาเราไม่ได้ใช้นานเนี่ยนะครับ มันก็จะอย่างนี้แหละครับ แต่ก็ยังใช้งานได้นะครับ พันครับ เพื่อความปลอดภัยนิดนึง อันนี้พันแบบ ชั่วคราวนะครับ คือเป็นการทดลองเฉยๆ ส่วน สายลายนะครับ เราก็มาเลือก เข้าเส้นสีขาวก่อนครับ เส้นนี้เราวางไว้ห่างๆก็ได้นะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยครับ พันไว้หน่อยก็ดีครับ การพันอาจจะดูไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเป็นการทดลองเฉยๆ นี่นะครับ ดูนะครับว่าสายไฟไม่ไปโดนอะไรนะครับ เสียบปลั๊กครับ มอเตอร์หมุนไปทางซ้ายนะครับ แล้วเราจะกลับทิศทางมอเตอร์นะครับ ก็โดยการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจากสีเนี่ยสายลายเนี่ยนะครับ ที่อยู่ทางสีขาวเนี่ยนะครับ ไปเข้าสีน้ำตาล มันก็จะเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ กินนี้ตามนะครับ ตอนนี้หมุนทวนเข็ม นะครับ ไม่มีลูกไม้ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับ อันนี้จะหมุนทวนเข็ม เห็นไหมครับ หมุนทวนเข็ม หลักการของเขาง่ายๆแค่นี้ครับปาต่อไปครับจะเป็นการทดลองของเรา แกะออกครับ แกะออกแล้วนะครับ นี่ครับหลอดไฟ เห็นไหมครับหนึ่งร้อยวัตต์ สองร้อยยี่สิบ ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ต่อเข้าเส้นสีขาวของมอเตอร์เส้นหนึ่ง แล้วก็ต่อ ไปที่เส้นสีน้ำตาลของมอเตอร์อีกเส้นหนึ่ง คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ช็อตไหม ระเบิดไหม อันนี้ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับว่าผม อ่า ครั้งนี้ผมจะไม่พันสายไฟอ่ะเดี๋ยวจะหาว่ามีนู่นนี่นี่นี่นะฮะ เห็นจะๆเลย อันเนี้ย สายลายเนี่ย ผมเอาเข้าตรงเส้นสีขาวของมอเตอร์ก่อนนะครับ มันจะต้องหมุนหมุนตามเข็มนะครับ ดูนะครับ ไม่ได้มีการ เอาอะไรยัดไส้นะครับ ไม่มีนะครับ ดูนะฮะ ว่ามันจะทำงานได้ไหม ว่ามันจะตูมตาม ตูมตามหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม แอบทำงานได้ครับ หลอดไฟติดด้วยนะครับ ทำงานได้นะครับ อันนี้หมุนตามเข็มนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาทดลอง เปลี่ยนครับ ให้หมุนทวนเข็ม ก็คือเปลี่ยนไปทางเส้นสีน้ำตาล ทำขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะฮะ พอดีอันนี้ เป็นการทดลองนะครับ ผมก็เลยวางไว้แบบนี้ให้เห็นนะฮะว่าผมไม่ได้มีการ แอบเอาคาปาใส่เข้าไปหรือว่าอะไร ดูนะครับ นี่ทำให้เห็นเลยนะครับว่าเราไม่ได้เราไม่ได้หลอกเราไม่ได้โม้นะฮะ ดูนะครับ ปรับ ทำงานได้จริงนะครับ ดูนะฮะ ปิดไฟไปหน่อยครับ เพราะว่ามันสว่างมาก ทำงานได้จริงนะครับ ส่วนจะอธิบายว่ามันทำงานได้ยังไง อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันทำงานแทนคาปาตรงนี้ได้ยังไง เพราะว่า เท่าที่ผมเข้าใจก็คือถ้าไม่มีคาปา มันก็ทำงานไม่ได้ พอดีผมไปเจอคลิปอยู่คลิปหนึ่งอะฮะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ ต่อเพื่อนๆหรือน้องๆอะไรเงี้ยครับ ว่าเออเฮ้ยถ้าไม่เราเราไม่มีคาปาเนี่ย ในกรณีไม่มีคาปาเนี่ย เราจะให้มอเตอร์เนี่ยทำงานได้ยังไง โดยใช้อะไรแทนคาปาได้ไหม พอดีผมไปเจอมาคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ ผมก็เลยเอา มาทำให้ดูครับ เออเฮ้ยมันทำได้จริง คลิปนี้ไม่ได้หลอก ส่วนหลักการว่าทำไม หลอดไฟตัวเนี้ยมันถึงทำงานแทนคาปาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆท่านใดทราบนะฮะก็เขียนใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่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 เข้าใจหลักการเหมือนกัน ว่ามันทำงานได้ยังไง หรือว่าตัวนี้มันเป็นแค่ R ผ่าน อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือเปล่าในความคิดของผมนะครับไอ้ตัวเนี้ยหลอดไฟก็เหมือนแทนแทนค่าของ R คือไฟตัวเนี้ยลายวิ่งเข้าไปปุ๊บมันก็วิ่งไปเข้าตัวนี้อีกทีหนึ่ง หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้มันหนึ่งร้อยวัตต์ ถ้าเกิดผมไปเอาหลอดไฟ อ่าห้าสิบวัตต์ ลงมาเนี่ยมอเตอร์มันจะทำงานดีไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นผมยังไม่ได้ไป พัฒนาหรือต่อยอดต่อนะครับ ไม่ได้ไปทดลองตรงนั้น แต่อันเนี้ยมันทำงานได้จริง พัดลม ได้จริง อะไรได้จริง แต่กำลังของมันเนี่ย จะเท่าเหมือนตอนใช้คาปาหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ อาจจะตก ในความคิดของผมนะครับ อาจจะตก อาจจะสู้คาปาไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย หลักการของผมคืออยากจะรู้ว่ามันทำให้มอเตอร์ทำงานได้จริงเหรอ ปรากฏว่ามันทำงานได้จริงนะครับ ถ้าเกิด ใครเห็นคลิปนี้ หรือหลงเข้ามาดูแล้ว ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กดกระดิ่ง กรุณาช่วยกดติดตาม ด้วยนะครับ เพื่อเป็นฝันและกำลังใจให้ผู้ทำคลิป ได้มีแรงทำคลิปต่อไป ทำได้ทำ ทำไม่ได้จ้าง รู้เรื่อง จบ